การกระทำในอดีตส่งผลให้ทุกข์ทรมานก่อนสิ้นใจ คุณเชื่อเรื่องวิบากกรรมไหมคะ วันนี้รายการปาฏิหาริย์ช่วง เจนจิราหามาเล่า จะพาทุกคนไปย้อนฟังเรื่องราวจากทางบ้าน ที่เขาเชื่อว่าเป็นเพราะการกระทำในอดีต ส่งผลให้ทุกข์ทรมานก่อนสิ้นใจ แป๊ะฮง เป็นคนจีนที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย นั่งเรือจากเมืองจีนมาตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี จนตอนนี้อายุ หกสิบแปด ปีแล้ว นับว่าแกจากบ้านเมืองมาเป็นเวลานาน ขอเล่าย้อนกลับไปตอนแป๊ะฮงอายุ ยี่สิบสาม แกได้ภรรยาเป็นคนไทย มีลูกด้วยกันสองคน แป๊ะฮงทำอาชีพขายหมู มีเขียงหมูอยู่ในตลาดสด โดยจะมีภรรยาและลูกๆ คอยช่วยขายของอยู่ที่เขียงในตัวอำเภอ ส่วนตัวแป๊ะฮงเองจะเป็นคนเข็นรถเข็นขายหมูตามหมู่บ้าน ทำแบบนี้เป็นเวลานาน เข็นไปในตลาด ในที่ห่างไกลจากตลาดสดพอสมควร แป๊ะฮงค้าขายอาชีพนี้ทำแบบนี้เป็นเวลานาน มีชาวบ้านให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะไม่ต้องออกไปซื้อของที่ตัวอำเภอ เรื่องมันมีอยู่ว่า ในช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นของทุกๆวัน หากใครได้ยินเสียงเขาควายที่แป๊ะฮงเป่าดังขึ้น หมายความว่าแกกำลังนำเนื้อหมูใส่รถเข็นมาขาย ใครต้องการซื้อของก็จะออกมารอหน้าบ้าน แต่ที่น่าแปลกใจคือ เวลาที่แป๊ะฮงมาขายของ จะมีสุนัขตามบ้านเรือนเห่าหอนเสียงดังตลอดเวลา จนแป๊ะฮงรำคาญ และหงุดหงิดเป็นอย่างมาก บางตัวทำท่าจะกัดแป๊ะฮงด้วย ทั้งที่เจอกันทุกวัน ขายหมูแบบนี้ก็นานหลายปี สุนัขก็ยังเห่าทุกครั้งที่แป๊ะฮงมาขายหมู แป๊ะฮงจะมีอาวุธคู่กายคือ ไม้กระบอง ติดรถเข็นไปด้วยทุกครั้ง หากสุนัขตัวไหนวิ่งเข้ามา แกก็จะใช้ไม้กระบอง ทำท่าจะตีสุนัขเหล่านั้น ก็จะวิ่งหนีไปเห่าไกลๆ วันหนึ่งแกวางแผนที่จะกำจัดสุนัขพวกนี้ แผนการคือจะผูกมิตรกับพวกมัน แรกๆ สุนัขตัวไหนเห่า แกก็จะตัดเนื้อหมูให้ พอหลายๆวัน สุนัขพวกนั้นก็เปลี่ยนเป็นกระดิกหาง เพราะพวกมันได้กินเนื้อหมู จากการกระทำเหล่านี้ทำให้แปะฮง พาสุนัขไปในที่ลับตาคน แกก็จะโยนเนื้อหมูให้มันกิน พอมันกินไปเพลินๆ แปะฮงจะเดินย่องไปด้านหลัง ใช้ไม้กระบองหัวสุนัขตัวนั้นเต็มแรง จนมันตายคามือ แปะฮงจะทำแบบนี้กับสุนัขที่ทำท่าจะกัดแก สุนัขนับสิบตัว ถูกแกจำกัดด้วยวิธีนี้ จนหลังๆ ไม่มีสุนัขตัวไหนเห่าแกอีกเลย พอมันเห็นแปะฮง สุนัขนั้นก็จะวิ่งหนีเหมือนรู้จากสัญชาตญาณของสัตว์ก็ไม่ทราบได้ แต่แล้ววันหนึ่ง ผลกรรมก็ตามสนองแปะฮง ตกเย็นวันหนึ่งหลังบ่ายสี่โมง แปะฮงนำหมูมาขายเหมือนทุกๆวัน แกเข็นรถไปขายอีกหมู่บ้านหนึ่ง สมัยก่อน สองข้างทางจะเต็มไปด้วยป่าหญ้า แปะฮงไปเจอผู้ชายสองคน คลุมหน้าตา มองไม่เห็นว่าคือใคร ทั้งคู่ถือไม้กระบองไว้ในมือ ต่างเดินตรงมาที่แปะฮงโดยไม่พูดอะไรสักคำ ลงมือทุบหวดแปะฮงจนแกล้มลง ทั้งคู่ก็ยังไม่หยุด ยังคงทำร้ายแปะฮง จนแกสิ้นใจ ทั้งคู่ก็หยิบเงินที่ขายหมูไปจนหมด ปล่อยให้แปะฮงนอนอยู่ขาดใจตรงนั้น เวลาผ่านไปไม่นาน ชาวบ้านก็พบเจอแปะฮง สภาพถูกทำร้าย มีเลือดออกที่ใบหน้าและลำตัว ตำรวจสันนิษฐานว่า สองคนร้ายคงจะเป็นวัยรุ่นติดยาเสพติด ที่ประสงค์ในทรัพย์สินเงินทองของแปะฮงนั่นเอง ลองสังเกตดู ก่อนแปะฮงสิ้นใจ สภาพแกเหมือนพวกสุนัข ที่แปะฮงเคยทำร้ายไม่มีผิดมีเพี้ยน บทความนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น และกฏแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ